สวัสดีครับ มาดูรถบ้านครับ อีกหนึ่งคัน Isuzu D-Max SLX นะครับ ปี 06 ปี 49 นะครับ ป้ายยโสธร เป็นเครื่อง 2.5 นะครับ เทอร์โบ มาดูภายในนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ เบาะซิ่งนิดหน่อยนะครับ ตามสภาพ ภายในก็โอเคครับ ยังโอเคอยู่ สภาพเหมาะสมกับราคาครับ 129,000 บาทนะครับ คันนี้เรือนไมล์อยู่ 220,000 นะครับ 6,000 เครื่องฟิตนะครับ ติดง่ายครับ เดินทางไกลสบายครับ คันนี้ขับมาจากกรุงเทพได้นะครับ ไม่มีปัญหาด้านความร้อนนะครับ แอร์เย็น พวงมาลัยพาวเวอร์ ช่วงล่างดี มาดูห้องเครื่องครับ สีสันนี่ประมาณ 90% นะครับ เพราะว่ามีถอดคิ้วออกนะครับ มันก็มีริ้วรอยนิดหน่อย ถ้าไปใช้งานไม่ต้องซีเรียสนะครับ คานหน้าเดิมนะครับ ไม่เคยแกะเพจนะครับ เพจเดิม ตะเข็บเดิมนะครับ ตะเข็บเดิมไม่เคยมีชนหนักนะครับ ดู เครื่องยนต์ไม่มีไอนะครับ ตัวนี้ไม่มีไอ มันเป็นเครื่องตัวโปรซีรีส์นะครับ ไม่มีปัญหาด้านความร้อน เดินทางไกลสบายนะครับ วันนี้ขายตามสภาพ 129,000 บาท พร้อมใช้งานภาษี 68 นะครับ สีสันก็มีริ้วรอยมีอะไรตามการใช้งานนะครับ ก็คือสีไม่ได้ร้อยนะครับ แต่ก็ไม่ถือว่าน่าเกลียดครับ ประมาณ 80% 90% อยู่เนี่ยมันจะมีรอยด่างๆครับ สนใจดูรถอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับ 0805510085 ครับผม ต่อรองได้ ลองทดลองขับได้ครับผม